สวัสดีครับเอ่อวันนี้เราก็กลับมารีวิวเบียร์อีกครั้งนะครับ เบียร์ที่เราจะรีวิวในวันนี้ค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับ คือ Stone Ruinten นะครับ ก็ Stone Ruinten เนี่ยเป็นเบียร์ Double ไอ พี เอ นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นรีวิวของ Stone Ruination ไอ พี เอ ไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็น Double ไอ พี เอ ของ Stone แต่ว่าตัวนี้ Ruinten เนี่ย แต่ก่อนเนี่ย Stone ออกตัวนี้มาเมื่อเอ่อคล้ายๆเป็นเบียร์ครบรอบ สิบ ปี นะครับ ตอนปี สองพันสอง ตอนนี้เนื่องจากมันเป็นเบียร์ที่คนชอบกันมาก Stone ก็เลยบอกว่าเออกูออกอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะครับ แล้วก็กะว่า Stone เขาก็บอกว่าเขากะว่าจะออกอันเนี้ย เอ่อทุกๆปีเป็น seasonal ของทุกๆปีนะครับ ก็ Ruinten นะครับเอ่อน่าจะอยู่ที่ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เป็นเบียร์ Double ไอ พี เอ สิ่งที่เราจะคาดหวังก็คงจะเป็น hop เยอะๆนะครับ ตามสไตล์ของ West Coast ไอ พี เอ นะครับ แต่ว่าเออจริงๆผมก็เคยทานตัวนี้ไปก่อนหน้านี้แหละครั้งหนึ่งก็คือออกมาเนี่ยจริงๆมันจะออกไม่ค่อย hop เท่าไหร่ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองทานกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ครับ ก็มาดูสีของ Stone Ruinten กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็ลองเทดูนะครับ สีของ Stone Ruinten ก็ค่อนข้างออกทางส้มๆนิดหน่อยนะครับ ฟองเนี่ยค่อนข้างสวยงามมาก มีความใสที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เป็นสีของ ไอ พี เอ ทั่วๆไปที่แบบว่าถ้าเกิดฟิลเตอร์หรือกรองกากออกไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สีส้มๆ ออกเอ่อทองทองทองแดงนะครับ ก็เป็นเบียร์ที่สวยงามมากอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวไปลองชิมครับ ก็มาลองชิมรสชาติของ Stone Ruinten Double ไอ พี เอ กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากกลิ่นก่อนนะครับ อืมกลิ่นก็เอ่อมีเปลือกมะนาวเยอะๆนะครับ เปลือกส้มหน่อยๆ อืมเป็นกลิ่นที่หอมหอมมากนะครับ เป็นเบียร์ที่เอ่อเป็นลักษณะของ Stone โดยแท้เลยนะครับ ก็คือกลิ่นพวกมะนาวพวกส้มพวกนี้ออกมาก่อนเลย ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีกลิ่น tropical fruit หรือพวกเอ่อพวกเมลอน พวกลิ้นจี่ พวกอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จะเป็นมะนาวกับส้มล้วนๆเลยสีก็เอ่อค่อนข้างออกไปทางเข้ม ถ้าคิดว่าเป็น ไอ พี เอ นะครับ อืมความซ่าค่อนข้างกำลังดี ดื่มง่าย เอ่อมีความรู้สึก ขมค่อนข้างไปทางกลางๆนะครับ ไม่ได้มากจนเกินไป ก็สไตล์ประมาณ Double ไอ พี เอ ขม พอสมควรไม่ได้ขมมากจนเกินไป แล้วก็ เออแต่ขมทั่วถึงกันก็คือตั้งแต่ต้น ยันไปถึงปลายลิ้นเนี่ยก็จะทั่วถึงกัน แล้วก็ ฝืดๆลิ้นนิดหนึ่งฝืดๆลิ้นนิดหนึ่ง body กำลังดีกลางๆไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับเป็นเบียร์ตัวหนึ่งที่ เอ่อกินได้สบายๆนะครับถึงแม้ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อแอลกอฮอล์ warming ไหม อุ่นๆตอนท้ายๆนิดหน่อย นะครับเป็นเบียร์คุณภาพดีอีกตัวนะครับก็แนะนำให้หามาลองนะครับอาจจะโปรไฟล์เนี่ยอาจจะมอลเยอะกว่า เอ่อตัว Ruination ซะหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ครับ Stone Ruinten ไอ พี เอ นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสำหรับรีวิววันนี้ก็ขอให้ทุกคนดื่มเบียร์กันอย่างน่าชื่นตาบานทุกคน